เอาเราพิซีตอนนี้เราก็กลับกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Jump Force ที่เราไม่ได้เล่นมาไม่รู้กี่ปีแล้วพี่มึงเล่นล่าสุดปีเท่าไหร่วะเพื่อนของกูเล่นเมื่อตอนปีเออสองพันสิบเก้าเหมือนกันที่ผ่านมาอู้ผ่านมาเกือบสามปีแล้วสองปีป่ะ
สองพันสิบเก้าเลย เออสองปีกว่าแล้วอ่ะ
เออ บ้าสองปีก่อนเลยที่เราไม่ได้กลับมาเล่นเกมนี้กันเลยเพราะว่าเราลืมแล้วว่ามันมีเกมที่แบบเป็นเป็นอนิเมะและแบบสุดยอดขนาดนี้ทำไมเราถึงไปนั่งเล่น
<laughs>
Roblox กันตั้งนานแสนนานวะพี่ฮะ
นั่นเลย
เออทำไมเราถึงต้องไปเล่นเกมเหลี่ยมๆในเมื่อเรามีเกมระดับสุดยอดขนาดนี้อู้แล้วดูดิตอนนี้นี่เขาอัปเดตมาเต็มเลยนะ
ใช่ตัวเยอะมาก
ดูครับเออตัวเยอะมากเลยแล้วก็เขาอัปเดต โจรูโนโจฟาน่าก็มาด้วย
<laughs>
แล้วก็มีมีออกไปด้วยเออเนี่ยกูกูซื้อเอาไปโอ้ยแล้วก็มีเฮ้ยมีคัดจังด้วยคัดสกิบาคุโกเฮ้ยมีเนี่ยไอซ์พาดเนี่ยพี่กูต้องเกมมีไอซ์พาดโอ้ยเฮ้ยมีแต่ละตัวโอ้โหอุยอมาดาราคาทุ่ม
เออ โอ้ <laughs> ไอ้ฟาด
เฮ้ยกูจะเลือกเป็นโจลูโดแล้วก็ออไมแล้วก็อุจิวะมาดารานะมึงจะเลือกเป็นอะไรพี่กูบอกก่อนเลยตอนเนี้ย
<laughs> โอ้ยูกิเอะยูกิ
ยูกิไม่เอา
เออกูถึงยูกิกูอยากเล่นยูกิ
พี่แต่มันแต่มันไม่มันไม่เท่พี่
ไม่เท่
เออมึงอาจจะต้องเป็นไอ้นี่นะ
รอไหมรอ
โอ้ได้เท่ดีรอรอแล้วอะไรต่อ
เออรอแล้วก็เอ้ยราชามดไงบุ้ม
มีเมโลเอ็มเหรอ
เออมีด้วย
มีเหรอ
มีมีเพิ่งมาเลยปะเนี่ย
ทำถ้าทำไม ทำไมกูถึงไม่มี <laughs> ทำไมกูทำไมกูถึงไม่มี
<laughs> มีดิตัวใหม่มันเป็นตัวใหม่ไหมเออ
อ่าโอเคกูชวนมึงแล้วบีค่อยเราเราค่อยๆใส่สุกกับกระบวนท่านะบี
โอเคกูมาแล้ว โอ้ได้เลย
ค่อยๆค่อยๆใส่สุกแบบว่าแบบเป็นแมงหวีบอะพี่ เป็นแมงหวีบค่อยๆใส่สมกระบวนท่าไอ้ถ้ามึงจะท่าไม่ตายกูจะแอนอกรับเลยโอเคไหมแบบ
<laughs> โอเค
คาคาเตโคยอะไรประมาณนั้นฉันจะรอแกแต่มึงอาจจะไปไม่ถึงความจริงนะพี่เพราะว่ามัน โจโรโจบาน่าพี่ ไอ้เหี้ยนี่หัวเราะอ่ะกดเข้ามากดเข้ามา
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วกำลังเลือกตัวอยู่
โอเค
เฮ้ยทำไมไม่มีอ่ะไม่ไม่มีราชามดเหรอ
ไม่มีเมลูเอ็มเหรอ
เหมือนโดเรมอนมีโดเรมอนด้วย
โดเรมอนไม่มี
เนี่ยโดเรมอนเนี่ยไม่ได้ดูเหรอ
กูจะเห็นได้ยังไงล่ะกูขึ้นกำลังจับคู่อยู่เนี่ย ไหนโดเรมอน โดเรมอนแม่มึงดิเฮ้ยทำไมเลือกมาดาร่าเหมือนกูอ่ะ
อ้าวไม่รู้
ป้า
ก็มั่ว
โอ้โหโจโรโจมาหน้าพอดีเท่มาก
このジョルノ・ジョバーナには夢がある。
โอ้ยขนลุกเลยพี่ขนลุกเลยขนลุกเลยขนลุกเลย
気を楽にしろ。
เฮ้ยเปิดบ้านชาร์จไม่ตายก่อนนะ
โอ้ได้เลย
ชาร์จไม่ตายก่อนอย่าเพิ่งบวกกันนะไม่เอานะค่อยๆเล่นไป ถ้าเกิดจะเล่นเยอะเกินก็ไปแข่งระดับโลกเลยไปโอ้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 
ใช่กว่าเลยว่าอ๋อซ้าย
โอ้ยโจโรโจมาหน้าพอดีพลังสร้างชีวิตเอาการโจมตีจากคู่ต่อสู้คืนให้มันไป โอ้เท่ว่ะ ใหญ่ขอบวกกันเลย
อืม
เฮ้ยโจ
โอ้โอ้โดดหลบ
โอ้โห เฮ้ย
อืม
โอ้
เฮ้ย
ไอ้ไงบูดาด้าบูดาด้าบูดาด้าไม่รู้กดสี่เหลี่ยมรัวๆ
กด อุ้ย
โอ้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 
อืม
โอ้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  บูดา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  ว้าย โอ้ย
อุ้ย
บูดาด้า
ชาร์จก่อนชาร์จก่อน
ชาร์จดิชาร์จก่อนดิชาร์จเฮ้ยพี่มึงดูดิพี่ พี่มึงดูดิกูสามารถ
ไหน
เฮ้ยฮิวตัวเอง <laughs> ฮิวตัวเองได้โจลูโดโจบาด้า
ไอ้เดี๋ยวลง
ไอ้ตัวมึงทำอะไรได้อะ
กดใช้ skill อะไรอะ
เฮ้ยอืม อืมหวดก่อนเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยทำไม่ตายเลยเหรอ กัน <laughs> มูดา
อะไร
กดตัวเองรัวๆ
ไม่บอกกู
กูใช้จอย ไปไม่ถึงความจริง เฮ้ยเปลี่ยนเป็นออไม้บ้างดิ เฮ้ยออไม้เอ้า
อ๋อ
ออพิธาเคาน์เตอร์
ลมหมุน
แค่ลอยเลยนะสมาร์ทเเอาไม่ใช่ แค่ลอย
อืม
แค่ลอยเลยนะแค่ลอยเลยนะสมาร์ท เฮ้ย โอ้โห โคตรเท่เอาหมดเวลา
เอาหมดเอาปรับหรือปรับเวลา
ทำดิ ปรับไปแล้วนี่เก้าเก้าวิเลยนะ
อืม
โอ้แค่ลอยเลยนะสมาร์ท
อ้อ
แค่ลอยเลยนะสมาร์ท โอ้ยไปเลยออกไป พุทเอาตา โอ้นี่มันท่านี่ โอ้มันเคาน์เตอร์ได้มันเคาน์เตอร์ได้ โอ้ย
อืม
เฮ้ยซุปเปอร์ไซย่าออกไม่มาแล้ว เอาไปเจ
เอ๊ะต้องมาย่าอะไร
ไอ้เหี้ยนี่
เออเก่งจังเลย
ตัวนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันกันอยู่เห็น
ไอ้เหี้ยไอ้ได้ไอ้กัน ว้าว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 
俺一人分な
โอ้ยเท่มาก
ขาด
ไม่ตาย
โอ้ไม่ตาย แย่ละเดี๋ยวก่อนขอชาร์จก่อน
เฮ้ยพี่
อืม
ดูนี่ โอ้ยหิว เฮ้ยโอ้ย
โอ้ย
Golden Spirit Requiem โอ้ย โคตรเท่เลยพี่ Jesus Christ เท่เหลือเกิน
เฮ้ยบังคับเปลี่ยนตัวด้วย
เออว่ะมึงไปไม่ถึงความจริงว่ะ
โอ้ บังคับเปลี่ยนตัวอืมจริงจริงแท้แน่นอน
อืมอืมอืม อื
โอ้
ม
ย
อืมหมูดาดา
โอ้ โอ้ อืม
โอ้ โอ้ทำไงเนี่ยทำไงอ่ะใครชนะใครชนะกูใช่ไหมกูกูชนะนี่ไงขึ้นสองหลอดกูขึ้นสองหลอดกูขึ้นสองหลอดด้วย
ใครชนะ กูกูชนะ อืม
เฮ้ย อืมไม่ได้ยังไงกันกดยังไงกดยังไงแล้ว
นี่ โอ้
เฮ้ยขาทุ่ม <laughs> อืมโดดอะไรนักหนาโดดอะไรนักหนาโดดอะไรนักหนา
โอ้ ย
โดดอะไรนักหนา
อืมจริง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 
ยิงอะไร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 
โอ้
ยิงอะไร
โอ้โอ้เบาเบา
แค่รถเลยนะสมาร์ท
อ้า
กูคือพละกำลังไอ้เหี้ยโง่พลังเค
อืม
กูคือพลังเค
โอเค อืมไปเลยโดเรมอนเอาละฆ่ามัน
เฮ้ย
อืม
ทำไมมันเคาน์เตอร์ได้อ่ะ
โดเรมอนไง
อ้าว อืม
โอ้
โดเรมอนอะไรโดเรมอนอะไร เฮ้ย
อืม
โอ้กันได้ว่ะ
โคตรเท่
เฮ้ย
ไปเข้ามาเลย
แย่ละ
เฮ้ย
เฮ้า เฮ้ยตีไง อยู่ในเต็นโต
โอ้
เตโต ออฟสเปซ กูชอบจริงๆ
โอ้กับตายโอ้
กูชอบยิงท่าดี อืมแค่โลไลน่าสแมัชเอา
อืม อืมจอมเวท
แค่โลไลน่า <laughs> ต่อยไหม
อะไรวะ
<laughs> เป็นการต่อสู้ที่สุดยอดจริงๆพี่
なぜ僕にこんな能力が身についているのか知らないが。
เท่จริงเท่มากๆเป็นเกมที่เท่อะไรขนาดนี้ เฮ้ยโบรูโตะแม่ช่วงนี้กำลังมาแรงไหมเหรอ
โอ้เอาดิ
ไหนลองเล่นดูดิเล่นไม่เป็นด้วยเออโอ้โอ้โทโดโรกิแล้วกันโชโตะแต่ทำไมถึงไม่มีฮีโร่อันดับหนึ่งวะมันมันต้องมีฮีโร่อันดับหนึ่งดิเอ็นเดเวอร์ไง
เออ
มันเล่นเกมอย่างนี้แล้วมันรู้สึกเร้าใจยังไงก็ไม่รู้พี่เลือกตัวที่แบบว่ากูต้องแบบตกตะลึงดิเอาแบบตกตะลึงแบบคลาสสิกก็มีคลาสสิกและตกตะลึง
โอ้คลาสสิกใช่ไหมได้
เออคลาสสิกและตกตะลึงทำไมถึงไม่มียายบะเอ้ยพี่เกมยายบะจะมาเราซื้อมาเล่นกันไหม
เออได้เลย
เออชีวิตโนคาท่ากูอยากของขอเลนโกคูนะวีบ
กูอยากเล่นมากเลย <laughs>
โอเลวาเอ็นบาชิล่าเลนโกคูเขียวจิโร่ โอ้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  โอ้โหแต่ละตัวโคตรคลาสสิกพี่
ไง
คลาสสิกจริงๆแต่ละตัวนี่สมอายุจริงๆเลย
<laughs>
สมอายุมึงมากเลย โอ้ยหมัดนี่ตายมึงเชื่อกูไหม
อืม
หมัดนี่ใครบาดตายแน่นอนเลยหมัดเมื่อกี้
<laughs>
มาก่อนมาแล้ว ชาร์จพลัง
อืมไปเลยเวทมนต์
ไปเปิดก่อนเลยอ่ะ
อืมเปิดก่อนเลย อืมไม่โดน
ป้าป้าเล่นยังไงเนี่ยไม่รู้เรื่อง
อืม
พี่
โอ้
ได้โปรดพี่ขอเล่นก่อน
เบอร์สี่มันการทำลายล้าง
โอ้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 
โอ
อืม้อย่างนี้ต้องมีเพลงขึ้นละอืม
เบอร์สี่
เฮ้ยหลบได้หลบได้หลบได้
ไอ้เบอร์สี่
โอ้หลบได้หลบได้
มันหลบได้ทำไมมันหลบได้
หลบได้หลบได้อ้าววันชาติ
อื ม
เอ้า
โอ้
ท้าเคาน์เตอร์
โอ้
ไอ้เหี้ยนี่
ตาย
ไอ้เหี้ยนี่อลังการอยู่ฝ่ายเดียว
เท่เลยกูเท่มากเลย
เพลงหมัดแห่งความมุ่งมั่น
การกำลัง
แห่งความมุ่งมั่นพลังแห่งความ
กับเวทมนต์
พลังแห่งความมุ่งมั่นไอ้เหี้ยไม่ได้กูไม่ได้ต่อยเลย
อืม
คอนกันไก
โหมันใจมาก
กระดาษ
เฮ้ย
ตีวิแรงวิแรงอยู่แรงอยู่ บังไข่
การกับดัก
ฮึบฮึบ
การเวทมนต์
ฮึบ โอ้โอ้โอ้ ตื้อดื้อดื้อ
ไปเลยบัว
ไอ้กูต่อยก่อน
มากอืมมันจะเบิดเบิร์ด
แย่แล้วไม่ได้เล่นเลย เข้าไปต่อยแม่งโง่ๆนี่แหละ ล่างใหญ่เอ้า
โอ้ ยหลบได้
ได้ยังไง
โอ้
โอ
ย้
ย
เบอร์ตีน
อ่ะทำไมมังกรมันออกมาตีไก่มังกรมาตีไก
โอ้ยตี
่
ตาย
ไอ้เหี้ยนี่ขี้โกง อืมจังเกน
จังเก่งเออจังเก่ง
ยา
ตาย
ไอ้เหี้ยตอนหน้ามึงเปลี่ยนตัวเลยนะ
ดุดันมาก หมัดเจ็ด
คำพูดโคตรเหี้ย ไอ้เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวไม่เล่นแล้วตัวเนี้ยไอพี่เปลี่ยนตัวโกง
อ๋อ โอเคโอเคโอเครอครูดาวก่อน
กระสุนวงจักรล่องหน
ก็มองเห็นอยู่เนี่ยตรงเนี้ย อืมอืมกูจะว่าคง
อืมอืมอืม อูซึมากินารุโตะเอาไม่ใช่อันนี้โบรุโตะ
อืม
สายฟ้าสามเท่า อืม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 
ย่าเฮ้ย
เชี่ยอลังการดีว่ะ
โคตรเท่
กระสุนวงจักรล่องหน
โอ้
กระสุนวงจักรล่องหน โอ้ อืมอืม เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้โดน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  เจอเข้าไปอุซึมากิโบรุโตะ
โอ้ โอ้ย
เท่ดีว่ะโคตรเท่เลยอ่ะ ไอ้พันปักษา
โอ้ย
ไอ้ตาไก่เหรอ
โอ้ท้าใคร
ท่าไก่ดีว่ะ
อืมเวทมนต์
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บเจ็บ
สายฟ้าสายฟ้าสามเท่า อืม
เลี้ยวใหญ่เลย
ต่อเนื่องไปเรื่อยๆต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
โอ้ย
เฮ้ยทำไงทีนี้ทำไง
แม่งเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
แม่ง ปั๊บ นี่
ไอ้
เติบโต
โอ้บังใคร
โอ้บังใคร
บังใคร
นี่ฟันเลย
กูเชี่ย
อุ้ยตายแน่มึง
เท่จังแต่
ไม่แรงแล้ว
<laughs> โอเคกูจะกันจนหมดเวลากันจนหมดเวลา <laughs> แค่นี้ก็ได้กลับวันหนึ่ง
อืม
โอ้โอ้ โอ้ยโอโทโรโลกินี่แช่แข็งแช่แข็งเฮ้ยมึงน้ำแข็งกับน้ำแข็งมึงกูเหรอ อืมน้ำแข็งทะลุฟ้า <laughs> โอ้
อ๋อ
ยโทโรโลกิแม่งโคตรโหด
ว้าวว้าวว้าว
โยโย่เอาจริงแล้วนะเด็กกู เอาจริงแล้วนะเด็กกู
โคตรเท่เลย
เฮ้ย
โอ้
ว้าวว้าว เจ๊ละใคร นี่เหมือนในเหมือนในการ์ตูนเลยพี่ เหมือนในการ์ตูนเป๊ะๆเลย
ไม่ไหวแล้ว ตายแล้ว
เฮ้ยโทโรโลกิโคตรโหดเลยเมตาแมน
ไม่ต้องเวน
น้ำแข็งทะลุฟ้า
อืมบัง
อุ้ย
ไม่โดน
บังน้ำแข็งได้ด้วยว่ะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
อืมมนต์ดำ
ทำอะไรอ่ะ
มนต์ดำ
เฮ้ยเลื่อนรถเรื่อยๆ
เราเลยเลย เฮ้ย
เฮ้ยโว้ย
อ้าวว้าว
เชี่ย ไง
บังไม่โดนนะ
เฮ้ยทะลุได้ว่ะ
เย้
ไอ้เหี้ยนี่กดเต้น
เป็นแมนเลย
มาลอก มาลอกกูใจตายไม่ตาย อืม
เฮ้ยอะไรวะมันมันทะลุได้อะ
กัน มึงกันไม่ได้หรอก เฮ้ย ตัวมึงมาใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้
แย่ละ
น้ำแข็งแห้งเอ้า
โอ้
อะไร
ไอ้ป่าไอ้ป่าช่วยไว้
เฮ้ย
ใครป่าช่วยกูไว้
นี่เจอก่อนช่วยไว้
อืม
อืมเอา
อืม
เอาตาย <laughs> อย่างนี้กูว่าตายดิแย่แล้วอย่างนี้ต้องใช้
เอาตายตายเลยงงง โอ้ใครบ่าคุง
ใช้อะไรดีใช้อะไรดีกู
ใช้กำแพงไง
อืม
ไอ้เหี้ยนี่โดนอีกแก อ่าไม่ตายโอ้
เพิ่งไล่ลำ
โอ้อืม
เฮ้ย
อืมอืม อืม
โดนแลกกันหมดเลยวะ
อืม อืมโอ้ย
อุ้ย
โอ้
อุ้ยต่อได้หรือเปล่าไม่รู้เอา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาไงเดียเนี่ยเอาไงล่ะเอายังไง
คงช่วยด้วย อืม
ไม่ใช่แขกเอา
เอา
<laughs> เฮ้ยกลับมาชนะได้อย่างไม่น่าเชื่อ
ไอ้กอนไอ้กาก
<laughs> ไอ้ยังทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลยก่อนกูอะแน่จริงเอาตัวที่ตามกระแสมาสิมาพี่
ตามกระแส
ตามกระแส
ตัวอะไรตามกระแสวะ
เออบาคุโกไง
<laughs> ไม่เล่นไม่เล่นครับ
มีเล่นดีบาคุโกเด็กอยากเด็กอยากเห็นพี่เด็กอยากเห็นเล่นบาคุโกดีเฮาเซอร์เฮาเซอร์อิมแพคเทตาย
ไม่ชอบไม่ชอบ โอเคก็ได้เล่นก็ได้
เออไอ้มึงเล่นฮีโร่คาเดเมียหมดเลยดิเดกูเงี้ย
ไม่ชอบ
ไอ้พี่จริงเด็กชอบในฮีโร่คาเดเมีย
อ่ากูให้ก็ได้ฮีโร่อะคาเดเมียตัวหนึ่งอะ
เดกูเอาไหมทุกคนอย่างเงี้ยเท่จะตายใช่ไหมพี่แค่คิดก็แบบแค่คิดก็แบบสุดยอดแล้วอ่ะ
โอเคเท่กูเลือกมาละ
ไอ้เฮียต้องการนั่นใคร ไอ้เฮียต้องการนั่นใคร
คนคนโซโลมาไงวะลงทางมา
ไอ้ดอกนี้ดอกนี้ขัดจังตายแน่ไอ้โกกูต่อยไปอ่ะ
โซโลมาไงอ่ะ
จำเหมือนกันพี่จำเหมือนกัน
ไม่เป็นเตลเหรอ
ให้นายก็มีอัตลักษณ์เหมือนกันไม่ใช่อัตลักษณ์เว้ยกูไม่มีอัตลักษณ์ กูมีแต่พลังขี้รู้จักขี้ไหมพลังไข่พลังขี้ไงขี้ไข่ ไอ้เหี้ยนี่เอาก่อนเลยอ่ะ
ไม่
อืมกูดากันบอลนะเว้ย
นี่
กูดากันบอลนะกูเร็วมาก
โอ้ย
เตะ นี่ไงไข่โอเก่ง
เออ
โอ้โหแต่ละท่า ไม่เล็กกิ๊กไซ กูคือโกคูไม่มีวันแพ้เยี่ยเด็กเกียร์เด็กยูเอหรอกเว้ย โยโยโย่ นี่ไงเตะเลย ไอ้พวกจากยูเอเอ้ย
เฮ้ยตัวกี้โกงเป็นตัวเลยนี่
เฮ้ยวิชาสามดาบสามพันโลกา
อืม โลกาเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้ มึงดิ
อุ้ย มันเท่ขนาดไหนวะ
ไอ้ ซันเซนเซคาย
เอาตายเลย
ไม่คือมึงตอนที่มึงนั้นมึงถูกฟันไปแล้วเข้าใจไหม มึงถูกฟันไปแล้วเว้ย ไอ้ชิดซัมซุง
โอ้ยไอ้ซัมซุงอุ้ยโดดหลบ
อืมอืม โอ้ย
อืมต่อยพื้น
ไอ้ไอ้เหี้ยหลีกทางไปไอ้เหี้ยเด็กเกียนมึงออกไป
อืม
อืมไง
เอพีช็อตโต้
ตีไง
โอ้
อืม
เฮ้ย โอเอพีช็อตโต้
อย่างนี้ต้องเล่นอย่างนี้ต้องเล่นซะหน่อย
อืมสตันเกเนต
อย่างนี้ต้องเล่นซะหน่อย
โกรธแล้ว หายไปแล้ว
มึงโกรธมากไหมวะเพื่อน เพื่อนโกรธมากไหมวะเพื่อนโอเคไปนี่ก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วเกม Jump Force นะโอ้โหเรียกได้ว่านี่เหงื่อแตกเลยวันนี้ดูดูเหงื่อซะก่อนผู้ชม
เสียงแห้งเสียงแห้งเลย
โอ้ เสียเหงื่อจริงๆนะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเกมนี้มันจะทำให้เราคึกคืนได้แต่ว่ามันต้องเป็นเกมที่แบบว่าต้องกลับมาเล่นนานๆทีเว้ย
ใช่เล่นบ่อยๆไม่ได้หรอก
จริงเกมมัน เล่นเล่นบ่อยๆไม่ได้เล่นบ่อยๆมันจะไม่สนุกทุกคนนะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะกับการวีบของเรา <laughs> โอเคครับก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันนะใครบ่าวบูมพิซี่เล่นเบเกตฮะเบเกต
กินรถไหนวะ
ไม่เกตไม่เกตไม่อยู่บ่าวบูมพิซี่ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจกับประเทศเกียวนะจุดนี้ครับสำหรับใครอยากจะดูคลิปอื่นๆก็สามารถดูได้ในรายการ OPZ TV โดย channel นะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย